ต้อนรับเปิดเทอมกับสิทธิพิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่งและซื้อหนึ่งแถมสามเพียงเข้ามาที่หน้าเว็บก็มีของเพียบเลย และในตอนนี้กิจกรรม Back to School ที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเข้าร่วมตอนนี้ที่ BLOXTH สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่ใน map Aura Craft นั่นเอง ซึ่งแบบนี้เนี่ยผมก็บอกได้ละคำเดียวเลยว่ามันเป็นการ craft ที่อ่าถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้แม้แต่นิดเดียวก็คือมั่วนั่นแหละมั่วอย่างเดียวอ่ะอ่าอันนี้คืออะไรเนี่ยเริ่มมาโลกอ่ะ เอ๊ะสองอันได้ป่ะเฮ้ยโมอายเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอไม่ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยโอ้มีสองร้อยแปดสิบอย่างเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยสองร้อยแปดสิบอย่างอ่า stone บวก stone ได้ถ่านเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนอ่ะเคลียร์กันโอเคถ้างั้นน้ำบวกไฟถ้าผมเดาไม่ผิดเราจะต้องได้ไอ้น้ำใช่ไหมเอ้าไงได้อีกอย่างอะ what อ๋อก็คงจะเป็นจีนแหละมั้งจีนเตอร์โอเคเอาละถ้างั้นเดี๋ยวผมว่าจะตามหา Infinity ดีกว่าเออเป้าหมายในวันนี้ก็ Infinity นั่นแหละ น่าจะ craft ยากแฮะอะไรเนี่ย How to make death เออไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้โอเคเอาละมาต่อลมเอ้ยอะไรอะนาฬิกาอะไรอ๋อเมื่อกี้ได้นี่ลมบวกนาฬิกาจะได้อะไรเนี่ยเอาไม่ได้เหรอโอเคถ้างั้นเราก็เอาออกไปก่อนเคลียร์ว่าแต่อันนี้คืออะไร auto เหรออ๋อก็คือสงสัยมันคงจะเป็นการแบบว่ารวมอัตโนมัติมั้งอ่ากด N ไปก่อนไหนดูห้องสมุดหน่อยนี่ไงเรามีอยู่แค่แปดอย่างนั่นเองทำไมมีน้อยจังเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ย Start Get a hint รับคำใบ้เหรอไม่อุ้ยเหรียญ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 ไม่ทำอะไรเอ่ออย่าบอกนะว่ามันจะเป็นตัวช่วยอะมันมีร้านค้าอยู่นู่นผมว่าอาจจะใช่เอาละป้ายเก็บเหรียญสักหน่อยอุ้ยคนนี้เขาไม่เก็บเลยนี่หว่าเรามีแปดเหรียญแล้วเหรอคำใบ้หนึ่งร้อยเหรียญโอ้ใช้เยอะนะเนี่ยอันนี้แหละครับห้าทับห้าออร่าผมว่ามันจะต้องเป็นอะไรพิเศษแน่เลยตรงนี้ด้วยถ้างั้นเราไว้ก่อนดีกว่าครับเหมือนเดิมถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดการที่เราจะหา Infinity ได้เราจะเป็นจะต้องใช้เวลาไหมอ้าว Infinite หาง่ายเกินอ้าวอ้าว Mystery บอก Mystery ไม่ได้เอาละตอนนี้คือเราได้เป้าหมายแล้วนะครับก็คือ Infinite ถ้างั้นผมหาอะไรดี Galaxy แล้วกัน Earth บวก Earth ได้อะไรนะ Redstone แล้ว stone บวก earth ไม่ได้ infinity บวก stone infinity stone เอาเป็นไอ้นี่เลย มาเวลเลย เหมือนจะไม่ได้แฮะ ถ้างั้นก็ เอาเคลียร์มันหน่อยอ่ะ เคลียร์ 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 เอาเป็นโลก บวกความปริศนา ได้อะไร คาเคนหรือไง อ๋อ เหมือนจะไม่มี Infinite บวก Infinite Mastery อันนี้ search ไปแล้ว งั้น Infinite อุ๊ย มืดแล้ว อ่า ถ้างั้นเรามาอยู่นี่ดีกว่า อ่ะ น้ำบวก Infinite Minecraft เลยแบบไม่จำกัดอะ ไม่กับไฟบวก Infinite ได้ไหม ไม่ได้ หรือว่า Infinite คือสูงสุดละสำหรับวันนี้ โลก Infinite จากวาเนี่ย เอามีก็ไม่ได้ ถ่านบวกไฟ ชาโค อ้าว ไม่ได้เว้ย ถ้างั้นการที่เราจะหากาแล็กซี่ได้ เราจำเป็นจะต้องใช้โลกแน่ๆแหละ มันจะมีหรือเปล่า อืม ถ้างั้นก็โลกบวกเวลาไม่มี เวลาบวกน้ำ เฮ้ย น้ำแข็ง เฮ้ย เราได้ของใหม่ น้ำแข็งบวกน้ำแข็งไม่ได้ น้ำแข็งบวกไฟไอ้น้ำ ทำไมไม่มีอ่ะ น้ำแข็งบวกลม ละลาย อ่า โลกบวกน้ำแข็ง เฮ้ย นี่ไง อะไรเนี่ย เอ่อ พื้นที่หิมะประมาณนั้นเหรอ โอเค ถ้างั้นบวกกันก็ไม่ได้ บวกน้ำแข็งก็ไม่ได้ ปริศนา เยติไง ไม่ได้อีก ถ้างั้นอะไรอ่ะ เวลาเหรอ เวลาก็ไม่ได้แฮะ โฮก็ไม่ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวผมลองอะไรพื้นฐานแล้วกัน อ่ะ น้ำบวกเวิลด์ นี่ไง แพน อะไรเนี่ยครับ โบนัส สามสิบ คอย มันคืออะไร เอ่อ อุ้ย เออ ใช่ คอยเอาไว้ใช้ทำนู่นนี่หว่า เอาไว้สุ่มออร่า ถ้างั้นเดี๋ยวเก็บเหรียญตรงนี้ไปด้วยแล้วกัน น่าจะจำเป็น มันมีไอ้บูสต์ไหมเนี่ย น่าจะไม่มีมั้ง อันนี้มันเป็นการแบบว่าคราฟเฉยๆ ไม่ใช่การสุ่ม เอาละ แร่ออร่าเหรอ นี่ไง สุ่มได้สามครั้ง คิดว่าผมจะเกลือเปล่า หรือว่าผมจะเก็บให้ร้อยครั้งแล้วก็สุ่มทีเดียว เพราะอันนี้น่ะ ได้แค่สามครั้งเนี่ย แต่อันนี้ได้ตั้งสิบครั้ง แค่ร้อยเดียวเอง เออ เก็บอีกสักนิดแล้วกัน จะได้คุ้มๆ ผมกำหนดเป้าหมายใหม่เลยแล้วกัน เพราะว่าเกมนี้ดูจะง่ายเกินไปนะครับ สำหรับผมเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมจะทำการเก็บให้ครบ สองร้อยแปดสิบ อันเลยแล้วกัน แต่วันนี้น่าจะไม่จบนะ โอเค เอาละ ถ้างั้น ตอนนี้ผมมีเหรียญเท่าไหร่ เดี๋ยวหยุดก่อน อ่ะ ดูก่อน ดูไม่ได้เหรอ ถ้างั้นก็ออกไป เดี๋ยวค่อยดูทีหลังหลังจากเหรียญครบ เราเมื่อกี้ผมได้ life มาก็คือชีวิต เอาล่ะ เอา stone ไป เออโมอายมีชีวิต น่าจะไม่ได้แฮะ Mastery อุ้ย mastery กับ life ชีวิตปริศนาได้อะไร wonder โอ้ แล้วถ้าแพ้น่ะ ไม่ได้ life wonder ไม่ได้ infinite wonder ไม่ได้เว้ย อ่ะ เคลียร์ให้หมด ถ้างั้นเอาอะไรง่ายๆดีกว่า ลม เออ ทำไมไม่ทำตั้งแต่แรก ลมบวกลม เมฆ นี่ไง เมฆบวกชีวิต พระเจ้า เฮ้ย ผมได้พระเจ้ามาแล้วครับ ผม I am God ของแท้นะครับ อะไรเหมือนจะไม่ได้ฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมเคลียร์ไปดีกว่า อ่ะ เคลียร์ อืม ยินหยางมันทำอะไรได้ บวกกันก็ไม่ได้แฮะ จากที่ผมดูมาเนี่ย ผมได้สิบแปดอันแล้วแบบง่ายๆเลย อ่า เดี๋ยวผมไปหาเหรียญก่อนนะ มีเอ้ย ตรงนู้นมี ถ้างั้นเดี๋ยวผม reset ดีกว่า reset ตัวละครไม่ได้ ฉลาดเกิน ถ้างั้นโดดตรงนี้ก็ได้ เออ นี่ไง เราไม่ต้องเดินเองนะครับ ให้ชีวิตมันเดินให้ อ่า ด้านหลังมีอีกเปล่า อุ้ย ตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยแล้วนะครับ เอาละ เราสามารถสุ่มได้สิบครั้ง ผมขอละ แฮกมาเฮ้อะ แบบแฮกอันเนี้ย ไม่ก็เพอก็ได้เนี่ย แมวไซเคิลไม่ก็ไซแอนนะ ขอเฮ้อะ ไปสิบครั้ง โอ้โห มันตอกย้ำอ่ะ แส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 รัวๆเลย ว่าแต่อันนี้มันเป็นพิเศษ มันบวกกันได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ เศร้าพระเจ้าเศร้าได้เปล่า ไม่ได้เว้ย ลาวาล่ะ ไม่ได้เหมือนกัน เมฆร้องไห้ไง เฮ้ย จริงด้วย ฝนตกนี่ไง ฝนบวกฝน ไม่ได้ พระเจ้าบวกฝนอ่ะ ไม่ได้ ฝนบวกต้นไม้ ไม่มีอ่ะ ถ้างั้นเอางี้ดีกว่า ถ่านบวกไอซ์ ก็ไม่ได้เว้ย ถ่านบวก mastery ไม่มี เฮ้ย ที่ผมได้ยี่สิบสองอันแล้วเหรอเนี่ย ไวจริงๆ โลก infinite อันนี้เอาไปแล้ว อะไรใหญ่ที่ยังไม่เคยลอง เอ้ย นี่ไงลาวา volcano ภูเขาไฟเว้ย ถ้างั้นลองอะไรพิเศษดิ cycle อ่า cycle นี่ก็คือวงจร ถ้างั้น เอาอะไรดี วงจรพระเจ้าดีไหม ไม่ได้ light นี่ไง นี่ไง death นี่ไงได้แล้ว เหมือนกับไอตอนแรกที่ตอนนั้นเขาถามหาเลยว่า how to death อะไรนั่นอ่ะ เหมือนวิธีหา death อ่ะ นี่ไง ผมเจอละ ง่ายจริงๆ เอา cycle กับ life ก็คือวงจรที่ไปเรื่อยๆอ่ะ อืม นั่นแหละ มีหกสิบแล้ว อีกนิดเดียวเราก็สุ่มได้อีกรอบละสิบครั้ง งั้น death เหรอ ต้นไม้ตาย ไม่ได้ ลาวาตาย วงจรตาย ไม่มี เศร้าตาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้อะไรอะ วงจร บวกเศร้าเหรอ ใช่ อ่ะวงจรบวกเศร้า ได้ joy มีความสุขเว้ย ถ้างั้นก็ต้นไม้ไม่ได้ เมฆไม่มีพระเจ้า ไม่มีชีวิต freedom อิสรภาพเหรอ เป็นนกอินทรีเลย อืม จอยบอยหรือไงวะเนี่ย โอ้ย เช้าแล้วแสบตาเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปดูนู่นหน่อยดีกว่า ระหว่างอันนี้ก็ craft ไปเรื่อยๆ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเจออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลมบวกไฟเหรอ ใช่ไหม ใช่ Energy เนี่ย Energy สองอัน รวมกันได้ พลาสมา เย้ย และชีวิตอ่ะ ชีวิตบวกพลาสมาไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Energy บวกชีวิต Power อุ้ย ซุปเปอร์ไซย่าแล้วตอนนี้ กลายเป็นพลังที่แบบโคตรเทพเลยอืม อุ้ย เหรียญ drop ต่อหน้า โอเค เก็บ เอาล่ะ ต่อมาเลยแล้วกัน power บวกอะไรอ่ะ จอยไม่ได้ ถ้างั้นวงจร power ไม่ได้ อะไรอ่ะ เลน power ก็ไม่ได้ freedom อ่ะ ไม่มี มันจะมีได้ไง wonder power อะไรวะเนี่ย เหมือนว่าจะไม่เจอเลย เอ้ย unity เย้ย อะไรนะเมื่อกี้ air บวก light เหรอ ไม่ใช่นี่หว่า เมื่อกี้ light บวกอะไรอ่ะ light บวก power ใช่ โอเค ถ้างั้น ลองก๊อตดูไหม ก๊อตอะไรดี วงจรพระเจ้า ผมว่าก๊อตเนี่ย น่าจะไปได้หลายอย่าง นี่ไง ได้ไหม ไม่ได้ พระเจ้าน้ำ เออเอาความ <laughs> ไม่ได้ พระเจ้าไฟก็ไม่มี ลมอ่ะ ไม่มี น้ำบวกลม energy อ่ะฮะ ไฟบวกน้ำ หยินหยาง หยินหยางน่าจะสุดแล้วมั้ง ลมบวกอะไรได้อีกอ่ะ บวกอากาศเหรอ นี่ไง ท้องฟ้า เฮ้ย เราได้ท้องฟ้ามาแล้วทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ท้องฟ้าบวกพระเจ้า สวรรค์ โอ้ ตอนนี้ผมเป็นเทพเจ้าของแท้ มาเลย เราจะเสกให้ทุกคนรวย เอาล่ะ ตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยอีกแล้ว ถึงเวลาแล้วสินะ ความเกลืออีกรอบหนึ่ง ไป แสแสแสโอ้โห โอ้เยอะเกิน อะไรเนี่ย โอ้โห ได้เยอะเกินอ่ะ มันแบบอันเดียวหมดเลย อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมออกห่างเข้าใหม่ปั๊บ เนี่ย เมื่อกี้มันรีใหม่ โอเค อีกรอบอีกรอบ โอ้โหเหมือนเดิม เกลือ เกมนี้มันมีแต่เกลือหรือไงเนี่ย เฮ้ย shop เพิ่งสังเกตนะเนี่ย อันนี้มันไว้ทำอะไร อ๋อ เป็น Robux เฮ้ย ถ้างั้นถ้าจะหาพวกนี้จะเป็นจะต้องใช้ Robux เลยเหรอ อุ๊ย อะไรอะ ผมได้แบทมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เหมือนจะเข้าถ้ำมาก็ได้เลย มันคืออะไรอะ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตาแดงซะด้วย ทะลุแว่นเลย แดงเกิน เอาล่ะ เหมือนมันจะไม่มีอะไรนะเนี่ย สำหรับวันนี้ ถ้างั้นก็ รวมกันนี้ไม่ได้ อืม ถ้างั้นเดท ค้างคาวโควิด เออ ไม่ได้ เดทผมว่าใช้ได้อยู่นะ เอาไปรวมกับอะไรดีอะ ชีวิต เอ้ย อะไรอะ ลาเวน เทพเจ้าแห่งความตายหรือไงเนี่ย เฮ้ย ถือใช้ได้ บวกพระเจ้าไม่มี เมฆบวกลาวา ได้ไหมเนี่ย เอามารวมกันมั่วๆดู ผมว่าถ้ารวมกันมั่วๆอาจจะได้อยู่ อ่ะ ลองดู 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 อ่ะ รวมกันหมดละ มั่วละ มั่วละ ผมว่าจะต้องมีอ่ะ อ่ะ เอามารวมให้หมด เออ เอาอะไรอ่ะ ฟรีดอม เออ เอามาคลิกคลิกรวมกัน เดี๋ยวมันก็ได้เอง ถ้ามันไม่ได้ก็แปลว่ามันมี เอ้ย นี่ไง Eternal โห พระเจ้าเลยมั้งเนี่ย อุ๊ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมได้อะไรมา ซูเปอร์เหรอ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นพลังงานบวก Unity ไหม ไม่ใช่ เมื่อกี้พลังงานบวกอะไรอ่ะ สว่านเหรอ เอ้ย เมื่อกี้ผมหาอะไรได้ พาร์ทมาเหรอ ไม่ใช่เว้ย ฮีเวน ไม่ใช่ อเวนเหรอ ไม่ใช่ Eternal ล่ะได้ไหม ไม่ใช่เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เทพเจ้าอีกแล้วเหรอ ความโกรธ สุดยอด โห ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสองเหรียญสุดท้าย โอเค ได้ยัง ได้ไหม ได้ไหม เก้าสิบเจ็ดเหรอ อ่า ถ้างั้นผมต้องหาอะไรอันนึงอ่ะ เชิร์ส Eternal ไม่ได้ ซูเปอร์อะ ซูเปอร์เชิร์สไม่ได้ โอเค อ่า อะไรอะ โอเค อันนี้ไม่ได้ ผมจะหาอะไรได้อีกอะ ตอนนี้ขาดอีกสามเหรียญ ในการสุ่มครั้งถัดไปนะครับ หาอะไรได้อีกอะ กว่ามันจะเกิดมาอีก มันก็อีกนานเลย นอกจากว่าจะไปเอาด้านบนนู้นน่ะ ไม่ก็ทำการสุ่มไปตรงนี้ไปเรื่อยๆ อาจจะมีดวงได้อะ เอาละ ระหว่างนี้ผมก็ได้อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้มา วิชั่น จำไม่ได้แล้ว เมื่อกี้สุ่มอะไรมา แล้วทางขึ้นมันอยู่ไหน หายไม่เจอเลย เอ้ย อะไรอะเรืองแสงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าได้เปล่า ไม่ได้เหรอ แล้วมันขึ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวหาทางขึ้นกัน นี่ก็วนมารอบแมปแล้วนะ ยังไม่เจออะไร เอ้ย เดี๋ยวนะ เอากลับไปจอยทุกๆวันสำหรับ รางวัลนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โดดด้วย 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 โอเค อันได้รับอะไร water บวก water เหรอ ฮะ water บวก water อุ้ย มหาสมุทรได้ห้าสิบเหรียญแล้ว โอเค เราพร้อมละ ไป เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับปิดคลิป ผมจะปิดไปด้วยการสุ่มสิบรอบนะครับ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห แซดอย่างเดียวเลย เหมือนว่ามันตอกย้ำนะเนี่ย เอาละ ถ้างั้นอีกรอบหนึ่งได้ไหม ได้ โอเค มาเหอะ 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 โอ้โห แซดรัวๆเลย อ่า เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน เอาไว้ต่อคลิปหน้านะครับ